อ้าวว่าง่ายท่านผู้ชมทางบ้านแล้วอ้าวมาตอนนี้มีข่าว จากท่านผู้ชมทางบ้าน <coughs> นะ เฟซบุ๊กนะกิจกรรมหมอเขียวแฟนคลับ คุณอุไรมัลลิกา จะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าอีกแล้วค่ะ วันนี้อาจารย์สอนชัดเจนมากค่ะชำระกิเลสทำกุศลสาธุค่ะอ้าวดีมากมีคนได้รับประโยชน์โอ้ดีจัง ดีอนุโมทนาด้วยคุณพวงบุปผาหนูรัก กราบคารวะอาจารย์ค่ะจากการฟังธรรมของอาจารย์วันนี้ทำให้คิดได้ว่าคนที่เขาติดเสพอะไรอะไรเขาคงซ้อมเสพข้ามภพข้ามชาติมา หรือแม้แต่ในชาตินี้ก่อนที่จะมาเจอภวท เขาคงซ้อมเสพมาเยอะจึงออกได้ยากก็ใช่ก็ถูก นะสิ่งนี้เรียนรู้จากตัวเองก่อนที่จะเจอภวท มีความทุกข์จากบางเรื่องที่พยายามเข้าไปเสพแต่ไม่ได้สมใจอยากจึงทำให้ทุกข์แล้วพยายามที่จะออกจากสิ่งนั้นเพราะไม่อยากทุกข์และก็ออกมาได้แล้วจึงได้มาเจอภวท และทำให้ไม่อยากเสพสิ่งนั้นอีกเพราะซ้อมทุกข์มาแล้วจากการไม่ได้สมใจอยากกราบสาธุค่ะเอาภาคเพียรภาคเพียร นะภาคเพียรที่จะ ออกจากทุกข์จากการเสพ นะออกจากทุกข์จากความอยากมาสู่ความสุขแท้จากความไม่อยากดีที่สุด คุณสุภาพรยมนา หนูเป็นค่ะคิดว่าทำไมฟังท่านอาจารย์เข้าใจค่ะ ยูทูปหนูฟังซ้ำๆค่ะเอาใจฟังมันโล่งค่ะดีนะฟังแล้วโล่งก็ดีนะดีเอาให้ชัด นะคุณกันนิกาสุวรรณชาติ ฟังหมอแล้วสบายใจคลายความทุกข์ลง หมอแหลง ความจริงทุกอย่าง นะที่เคยพบมาชัดเจนมากค่ะนะสงสัยแหลงในภาคใต้เป็นภาษาใต้ปะ แหลงแหลง แหลง แหลง แหลงแหลง แหลงใต้แหลงใต้ หมอแหลง หมอแหลงความจริงถูกอย่าง พอได้ไหมพอได้ไหม อ้าวได้นิดหน่อยนะเพี้ยนบ้างก็ขออภัย นะอ้าวนะน่าจะเป็นคนใต้ นะ ก็ดีดีฟังแล้วชัดดีอนุโมทนาด้วยคุณอารันซีแมน เข้าใจเรื่องกรรม อย่างแจ่มแจ้งและยินดีรับยินดีให้หมดไปนั่นทำให้เราโล่งใจและไม่ทุกข์จะตั้งใจปฏิบัติธรรมค่ากราบสาธุอาจารย์ค่าดี นะคุณ พจนารธนโชตินะกราบคารวะอาจารย์ค่ะ อาจารย์แม่ชีเป็นมะเร็งผลเลือด 4,000 ตอนนี้เหลือ8ค่ะอาจารย์ขอบคุณ ที่อาจารย์และญาติธรรมชี้แนะนำให้หยุดอยากตามอาจารย์ค่ะอ้าวดีดีดี ดีมาก คุณสุมาลีอ่อนศรี กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวฟังแล้วมีแรงสู้ค่ะตอนนี้ป่วยอยู่ค่ะอ้าวดีดี ให้กำลังใจอ้าวสู้ๆเลยนะให้กำลังใจกำลังปัญญาเอาไปใช้เลยสู้เลยนะ YouTube หมอเขียวทีวีคุณเวียงทองนุ่นภักดีกราบคารวะท่านอาจารย์หมอค่ะได้ฟังธรรมจากสัตบุรุษถือว่าสุดยอดแล้วในชีวิตและจะภาคเพียรปฏิบัติตัดกิเลสลงมาเป็นเรื่องๆค่ะแม้ตอนนี้ได้รับวิบากร้ายก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปค่ะกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ ตกลงภาคเพียรนะสู้สู้สู้ๆนะ อ้าวรายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน